สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้อาจจะคำแน่เด้อครับผมครับพอดี ติด รัฐบาลไทยอยู่ครับพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้กลับมาแล้วครับผมครับมาด่วนๆเช่นเคยครับแนวทางตำลาวรวมเซียนเด้อครับผมครับ หมู่บ้านนี่ก็ล่มพอไพบุญไปครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็จะมาสรุปในคลิปนี้ให้กัน ไม่ว่าจะเป็นพ่อไพบูลย์หรือว่า สามสำนักครับผมพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์ครับผม คลิปนี้ก็จะมีถึงพ่อจอยครับพี่น้องเนาะพ่อจอยเซียนกระทุ่มแบนอาจารย์เออาจารย์คนโคราช อาจารย์จิตวิรศักดิ์ครับผม พี่ประกายเพิ่น ส่งไล่มาครับผมบอกนำเชียร์ว่า ตำเล่างวดนี้เพิ่น บ่ได้ลงนะครับผมครับ เพิ่นเบรกงวดหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับเอาไป เบิ่งน้ำกันเด้อครับพี่น้องในคลิปนี้รวมเซียนครับ กระวังเลยครับพี่น้องเนาะเทียไหลไปไทยครับผมไทยไหลไปลาวครับ แปด ห้าสอง ห้าศูนย์นี่แหละครับพี่น้องเนาะระวังครับผม เลข รัฐบาลไทย เอาเพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวรวมเซียนนำเชียร์ พารวยกับขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมไปรับชมรับฟังกันเลยครับครับพี่น้องครับผมมาด่วนๆพ่อจอยครับ นี่แหละครับผม เด่นบนล่างพ่อจอยสี่ห้าหกเน้นไปที่ห้า สองตัวบนล่างสามสี่ห้าหกสี่ศูนย์ สี่สี่ห้าเจ็ดห้าแปด หกสองหกสามหกสี่และ เบิ้ลสามสาม พ่อจอยเพิ่นเน้น สี่สี่ห้าเจ็ด หกสี่ สามสามครับผม ดับบนล่าง หนึ่งห้าห้าหนึ่งเพิ่นว่าจะไปซื้อครับพี่น้องเนาะครับ
มื้อนี้ปล่อยค่ำเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ข้าจะ
อัน
ลุ้นหวยอยู่
รุ่นเด็กไทยอยู่ครับผม
เซียนกะลุ้น
เซียนกระทุ่มแบนครับผม สี่ศูนย์เก้าครับพี่น้องสี่ศูนย์เก้าตัวเด่น สามตัวบนสี่สามสี่ศูนย์เก้าสี่ หกสามศูนย์ครับสองตัวบนล่างสามสี่สี่ศูนย์สี่เก้า ห้าสี่สามศูนย์สามเก้าและเบิ้ลสี่สี่ ครับ ตัวเด่นเพิ่นเดินดีแล้วครับผม คนโคราชครับพี่น้องเนาะงวดนี้แปดกับศูนย์ ศูนย์หกศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์สี่ครับเน้นศูนย์เก้า สามตัวบนห้าศูนย์เก้าครับ อาจารย์คนโคราช แล้วก็พ่อหรือว่าอาจารย์จิตวีรศักดิ์ หน่วยบนศูนย์กับสี่เน้นสี่ครับผม หนึ่งสี่ห้าสี่สี่สี่เก้าสี่ห้าศูนย์ครับผม อันนี้พอส่งมาให้ก่อนนะครับผม <laughs> แต่ว่าเป็นติดเหล็กไทยแล้วครับหนึ่งสี่เก้าสี่ ตัวเน้นครับพี่น้องเนาะ สองตัวบนเอาสามตัวบนสองหนึ่งสี่สองเก้าสี่ แปดห้าสี่สองห้าศูนย์ ครับ หลักหน่วยล่างสองกับแปดเน้นสอง สองสองสี่ศูนย์ห้าสองแปดสองห้าแปดครับ เน้นไปที่ห้าสองสังเกตว่าเลขพอนี่ แต่ว่าจะไหลไปไทยกับบ่แน่นะครับผมเอาไทยไหลไปลาวเพราะว่าเพิ่นกัดประกบไปแล้วเนาะ ก้อนเลขสิออกอีกครับ ห้าศูนย์ห้าสอง อาจารย์เอ ว่าหันเขาเจ็ดกับแปดครับผม งวดนี้ หกเจ็ดแปดเก้าตัวเด่นแล้วก็มีสามกับสี่เลขติดครับผม หกสามหกสี่แปดแปดเจ็ดสามเจ็ดสี่เก้าเก้า เก้าสามเก้าสี่แปดเก้า เน้นหกสามหกสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่ครับ ที่ปูนาชุดเต็มเข้าเจ็ดสองครับผม หลักสิบชุดเต็มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหลักหน่วยสามสอง หนึ่งศูนย์เน้นสามกับสอง สองตัวบนล่างหนึ่งสามสองสามสองสอง สามสามสามสองสี่สาม สี่สองห้าสองหกสามครับ ตัวเด่นของเพิ่นคือสองกับสามเด้อครับผม นี่แหละครับ ถือว่าเน้นทุกตัวก็ได้ครับผม อาจารย์เอกเด่นเจ็ดกับแปดว่าหันเข่า งวดนี้เด่นแปดกับเก้าและห้ากับสาม สองตัวบนล่างแปดสามแปดห้าแปดหก ห้าสามเก้าหกเก้าสาม ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์แปด เน้นแปดสามแปดห้าเก้าหกเก้าสามครับ เลขป้าดาครับผม เด่นหกกับศูนย์เน้นหกเลขวินหกศูนย์เจ็ดแปดเก้า สองตัวบนล่างหกหกหกแปด ห้าหก ห้าแปดหกศูนย์หกเก้า หกเจ็ดและเก้าเจ็ดครับผม อาจารย์สุเมธเด่นไม่พลาดครับผม เจ็ดกับเก้าเน้นเก้า เจ็ดสี่เก้าสี่เจ็ดห้าเก้าห้าเจ็ดหกเก้าหก เน้นเจ็ดห้าเก้าห้า อาจารย์ม่วงหวานครับผมเพิ่นเคยแตกสามตัวได้ครับผมงวดนี้หนึ่งตัวเดียวเด่น สี่หนึ่งหกหนึ่งเลขสี่ตัวได้ครับผมก็มาเชื่อเขียนตัดออก เพิ่นตัดมากก็จะเป็นศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับผม สี่ตัวสี่หนึ่งหกหนึ่ง พี่ตะวันนี่เพิ่นมาใหม่ได้ครับผมเพิ่นส่งให้กองมาเชียร์เขาดีครับพี่น้องเนาะก็เลยจะมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งในงวดนี้ เด่นบนล่างสองสี่หกแปด สี่ศูนย์ศูนย์แปด สี่เจ็ดห้าแปดสี่แปดหกแปด แล้วก็ตัวเน้นสี่เจ็ดห้าแปดหกแปดเม็ดเดียวแปดเจ็ดสี่ครับ ทบทวนครับพี่น้องเนาะพ่อไพบูลย์ว่าหันชุดเต็มแตกสามตัว ได้สัมผัสก็พอพอมั่นใจเม็ดเดียวห้าแปดครับผม ห้าแปดแปดห้า นี่นะครับพี่น้องเนาะชุดเต็ม เอาสามสำนัก ที่ลงไปแล้วครับผมมีตัวใดแน่ มาเบิ่งนำกัน นี่นะครับ ศูนย์กับหนึ่งหากับแปด
อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
ผมเชียร์บางใด
ตัวใดก็เท่าว่างหันเนี่ย
แปดห้าสอง
แปด ห้า สอง
ห้าศูนย์
ห้า ศูนย์
ครับ
ต้องออกค่ะท่านผู้ชม นี่นี่นี่เห็นปะ
อาจจะวนออกแปดห้าเลยที่แปดศูนย์
อืม
ซับคา
ต้องออกคันบ่ออกคืนนี่ รอเลยอาทิตย์หน้า
แม่น ตอนเพอเพอแหละครับผม
อืม
ชิมาลอยออกหาสองหาศูนย์
แม่น นี่ล่ะ ดีบ่ดีแปดสองอีกงวดนี่
แม่ <laughs> จะแปดสองแปดสองดูแล้วต่อไป
โอ้ย อืม
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับพี่น้องครับผมครับแนวทางตำลาวรวมเซียนครับ พี่ประกายเพิ่นเบรกครับพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นเบรกได้อครับผมครับ จังไดกะ พี่น้อง เอฟ ซี กะพิจารณาเบิ่งเอาครับผม รวมเซียนในคลิปนี้ครับ เอาท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผมตำลาวสองทุ่มครึ่งครับ หลังจากเลขไทยออกครับพี่น้องเนาะแปดห้าสองห้าศูนย์ ลุ้นเล่ากันต่อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ